เออเพิ่นว่าไผหญ้าบ่แล้วเป็นผู้ห้างเด้เว้ยไผให้มันแล้วเด้อ่าลูกลูกลูกหนึงนี่ได้จากไผ
ลูกหนึ่งประมาณสอง
ไปเมื่อไดผู้ตู้ยังบ่ได้พาเมื่อ
บางเทื่อก็กลัว
เอาบางเทื่อก็กลัวบ่
อืม
อืม
บางเทื่อ
อันบ่ได้เว้าหยังนี้ได้ชวนมาชงว่าอยู่สิเอาอ่าเมื่อดำหน้าช่อยเลยซะบ่นี่เนาะอ่าบ่ย้านบ่เพิ่นว่าอันคนอันยั่วเด็กน้อยไปขายบ่ย้านบ่มีแต่ว่าโอ้ยเฮาลืมเจ้าแหละเพิ่นว่าได้บ่ย้านได้เพิ่นว่าน้าบ่าวก็ขี้คร้านอยากจับเลยเด็กน้อย FC เพิ่นเห็นอ่าถุงยางขาวๆคิวน้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะเห็นเพิ่นมิ่นมาให้บ่าวต้าแนะนำน้องๆเพิ่นเก็บขี้เหงื่อในเด้อว่าซั่นอ่าได้ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาสบายดีน้องฟ้าแลบจังไดคืออ่าเบะให้เบะหัวเดี๋ยวนี้ฮะอยากเมื่อนำบ่โอ้เนาะงานเข้าเลยได้บาดนี้พี่น้องเอ้ยอ่าจักจักบอต้าเสกมนต์อย่างใช่เนาะติดบอต้ากันต้อนแล้วผู้นี้พี่น้องเลยเอาคือโจรลักเล็กน้อยก็แม่นเรียบร้อยนะผู้นี้นะ <laughs> เอฟ ซี เพิ่นยังว่าฮู้หน้าบ่ฮู้ใจว่าซั่นเนาะต้องฮู้นิสัยอ่าต้องเบิ่งนิสัยไปนานๆซะก่อนว่าซั่นจักหน่อยเขาเจ้าสิพาอ่าลักเล็กน้อยเนาะสิมาลักเล็กน้อยไปจากพ่อจากแม่ว่าซั่นเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเชื่อใจผู้ใดง่ายๆเด้อ เอฟ ซี เพิ่นว่าอย่าพ่อเชื่อใจอ้ายได้น้อยอ้ายจับไปขายได้ใด <laughs> ย่านอยู่บ่ฮะย่านย่านคืออยากเมื่อน้ำใช่ <laughs> เรื่องของเรื่องอยากให้บอต้าเมื่อชงอีกแล้วพี่น้องเนาะเบิ่งได้กว่าอู้เนาะเมื่อแล้วว่าซั่นโอ้นน้องบุญทวีเพิ่นกับไผหญ้าอยู่นั่นเนาะ
มาส่งตรงนี้แต่ว่า
โอ้ยบ่กล้าเมื่อชงแล้วยันผู้บ้านจับเนาะ
มันจะแย่มายังเมื่อมัน
เออบอลี่ยังเมื่อแล้ววะเอ้าพี่น้องเอ้ยจังใดก็อ่าขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํเด้อพี่น้องเด้อเนาะกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบอต้าบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยแอบแอวให้บอต้าเมื่อส่งอยู่ใช้เฮือนเจ้าน่ะ
ไก
ไกล
สี่ลัก
สี่ลักโอ้ยผู้ตู้ยังสิพาเมื่ออยู่คำตอนแรงพุ่นไปสิเมื่อมืดมีแต่เวียกเจ้านั่นนี่เก็บถุงหยอกถุงยางขนมน้ำนี่ไว้จูดทิ่มเด้อ เอฟ ซี เพิ่นว่าได้มันหกเออสบายดีน้องล่ะ
สบายดี
เลยโอ้ไฟหญ้าเออเพิ่นว่าไฟหญ้าบ่แล้วเป็นผู้ห้างเด้เว้ยไฟให้มันแล้วเด้ อ่า ลูกลูกลูกหนึ่งนี่ได้จากไผ
ลูกหนึ่งประมาณสอง
ไปเมื่อไดผู้ตู้ยังบ่ได้พาเมื่อ
บางเถื่อก็กลัว
เอาบางเทื่อก็กลัวป่ะ
โอ้ย
อืม
บางเถื่อไพ่สองไพ่ปลาย
เขาเจ้าสั่งให้เจ้าไพ่บ่
อ๋อไพ่มึงเอง
โอ้ยันว่าแบบมีคนสั่งอยากชื่ออยากหยังดีนะ อืมระหว่างกันว่าเชือกอันนี้กับ อันไปจังพางน่ะตัวใดคักกว่า
ตัวนี้มันอยากแข็ง
เออแต่ว่าพางอ่อนแมันบ่
เออ ตัวนี้มันอยากไพ่หยางอ่ะ
แต่ว่า เอ่อแต่ว่าตอกนี่ก็ อ้ายเคยอภัยอยู่ตอก พอตากับไพ่เป็นอยู่พี่น้องเนาะอันนี้ถ้าว่าก่อให้เจ้าก่อนได้ ถ้าก่อนี่ก่อบ่เป็นได้นะ
ก็เป็น
เออแต่ว่าถ้าว่าได้เบิ่งบาดหนึงก็สิเป็นอยู่จักได้เพราะว่าก่อสิไพ่เป็นน่ะ เฒ่าพ่อเล่าตะกี้เนาะเฒ่าพ่อเพิ่นไพ่อันนี้แล้วก็ให้ลูกเฮียนไพ่เฮียนหยังก็ต่อนำเพิ่นก็พอได้อยู่ อ่า เป็นได้ก็อยากเมื่อแต่เป็นแท้เอา
มาลิน
อยากเมื่อลิ้นโอ้ติดผู้สาวได้แท้แล้วเบิ่งคักเลยนี่ ติดผู้สาวแท้นี่
หมู
โอ้ยเนาะ เมื่อเพิ่นก็หาเรื่องไว้อะเอาเด็กน้อยเมื่อขายแล้วเอ้ย <laughs> อยู่ทางใดบ้านน่ะอยู่ทางใด
<laughs>
เออ
ไปทางซ้ายทางขวา
ใกล้ๆกันบ่กับดงเห็น
ไปทางซ้ายทางขวา
ใกล้ๆกันบ่กับดงเห็น
ฮะ
หรือหรือว่ามันแวเข้าเจียละม่องนี่บ่
แม่เขาเจละมั่งนี่
เออมัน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 ลงไปฮอดเจียละม่องบ่
บอกว่านี่มีทางเลี้ยวเลี้ยวข้างซ้าย
เออเลี้ยวเข้าของใช่
เลย
โอ้พี่น้องเนาะ จากจากนี่อ่าไปพุ่นน่ะสีลักติ
เลย
อืมเนาะ
ก็ไปใกล้มันได้ ขี่รถเกินชั่วโมงนะ
เออ ป้าขี่รถบ่เกินชั่วโมงแล้วอ่ะถ้าเมื่อพร้อมกันกับพ่อตู้ค่ำๆก่อนอาบน้ำแต่งตัวหล่อๆเมื่อผู้สาวอย่างนี้เนาะ
อาบไม่ใช่ดิ
เออเอ็ดบ่ยืดอยู่
หาอะไรอะไร อาบแล้วเครื่องก็บ่เปียก
อืม
ผู้เปิ้งเครื่องบนเปื้อนเนี่ย
มื้ออื่นมาแหละพากันเก็บขี้เหงื่อเด้อให้อัน มาเก็บขี้เหงื่อเพราะว่า FC เพิ่นว่ามันเริ่มหกแล้วเด้นี่ว่าซั่น อืม ฮะ สิชุดอยู่บ่สิชุดตั้งแต่โต
ถ้าบ่นน้ำมันสิหัก
เราต้อง
ไปเอาน้ำมาอีกด้วยสะ ไป
ไผให้มันแล้วซะเนาะเพราะว่าตัวนี้แล้วแล้วก็เก็บไว้อ่าหญ้านี่เฮาก็มัดไว้เพราะว่ามันจะบ่หกสินะ อ่าจังหน่อย
อื่นก็มัดไว้
แม่นแม่นมันตัวนี้นี่ไผให้มันแล้วแล้วก็ เฮาก็มัดเป็นโคนมันยังไปชั้นไว้บัดนี้เพราะว่า FC เพิ่นว่ายันงัว จองัวดึงมันเบิ่งบ่งามในตาแล้วว่าซั่นเนาะให้น้องเพิ่นการให้มันแล้วแน่ เฮาเฮ็ดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างสำบายบัดนี้ นอนหิววอดๆอยู่ก็ชนบ่บัดนี้เจ้า จะ อ่านบ่ได้เว้าหยังนี้ได้ชวนมาชงว่าอยู่สิเอาอ่ะเมื่อดำหน้าช่อยเลยซะบ่นี่เนาะ อ่าบ่ย่านบ่เพิ่นว่าอันคนอันยั่วเด็กน้อยไปขายบ่ย่านบ่มีแต่ว่าโอ้ยเฮาลืมเจ้าแหละเพิ่นว่าได้บ่ย่านได้เพิ่นว่า น้าบ่าวก็ขี้ข้านน่ะจับเลยเด็กน้อยขี้ข้านจับล่ะเมื่อเฮือนก็จับลูกเบิดมือล่ะ
<laughs>
นั่นก็พ่วมไปเป็นนั่นก็ได้หากำลัง
ย่างเหรอ
หากำลังคานเกียดคานว่าสิบเดือนปลายแล้วที่เข้าที่เข้าสิบเอ็ดเดือนล่ะที่เข้าปีนึงแล้ว
จะหน่อยจะหน่อยเล่นเล่นเล่นอะไรจับ
โอ้ยแล่นแล้วน้องน้องเจ้าผู้น้อยจักจักปี
สาม
สามปีแล้ว
ตะกี้มันโอ้แล่นตะกี้โอ้โหอะไรขุบตกเพียงเลย
พวมพวมยางเป็นพวมคานเป็นอะไรเมื่อย
เลย
ไปอย่างเดียว
ตอนตอนตอนยังน้อยมันยังไงไงเร็วๆ
อ่า
มันไงเร็วๆมันยังไง
อ่าพอนี่ก็ไปเป็นเนาะห้อยเมื่อยเด้อเว้ยไล่จับอีกทีเยอะอ่าเบิ่งเบิ่งไปเดี๋ยวอ้ายสิไปเอาเชือกมาให้เนาะ
ยะ ป้าก็ให้แต่ยังบุญยังบ่เสีย
อ่า อืมนี่ไก่ทำนี่พูดดีขายไงวะทำนี่อ่าแต่แต่ว่าถ่ายมันหลายๆก่อนดิ
จะมาเลยที่ปีก
ว้ายเนาะก็
โอ้ยน้ำปีกนี่เป็นเรื่องนะ
ว้าทุกเนาะคักแล้วฉันเนาะปิ้งไก่ชูบอต้ากินพี่น้องเลยเนาะเออจำเห็นมันปิ้งชุกแล้วใครแน่จำตอนมาจังหาไล่จับนี่บ่ไหวเด้อเว้ย
โอ้ยทำง่ายๆนึง
อืมมาแล้วอ่ะมาแล้วอันขายให้อ้ายเด้อตัวคอหลอนเด้อเลือกไว้ตัวงามเด้ออ้ายสิเอาเมื่อเลี้ยงเห็ดแนวมัน
แกปี
อ่าอ้าย
อันนี้ไก่ตัวสีดำอันนี้
นี่แหละนี่ตัวนี้เหรอตัวแม่นี่
ตัวผู้
ตัวผู้บ่เนี่ย
ผู้มัด
แม่นบ่นี่
ผู้แม่
เบิ่งเบิ่ง
ไก่ผู้
เอ่อเบิ่งเบิ่งแก้มคืออยากตัวแม่
เห็นไก่พอไก่ตอนซ้ำ
พออยากอยากได้แนว
เออ
ไก่คอหลอน
จะลาย
เออเนี่ยอันนั้นนี่นั่นตัวนั้นตัวแม่ได้นั่นน่ะ
ไป
นั่นน่ะน่ะเออตัวแม่นั่นน่ะเนาะ
แม่ตัวนะ
อ่าอันตัวนี้ยันตัวผู้พอดีแล้วนี่แม่แม่แม่คู่หนึ่งผู้คู่หนึ่ง
อู้มีปลายไก่คอหล่นยังหน่อยนะ
เออ
ยังน้อยสีดำนะงามได้ก้อนนะสีดำก็งามหนึ่งเป็นรถเหยียบ
เออ
กำลังงามมันออกทางรถเหยียบซ้ำ
ซ้ำซ้ำซ้ำนี่น้องขายตัวหนึงเท่าไหร่นี่
เข้าบริขาย
เอ
โอ้เศร้าเป็นกีบเรา
อ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวนั้นเป็นตัวแม่เลยอ่าจับไว้ให้อ้ายโลดนี่มื้อหน้าอ้ายสิซื้อซอย
ขายให้เจ้าซื่อ
โอ้มันก็ดีแล้วอ่าเพราะว่าบ่ได้แม่นเอาเมื่ออันต้มเลยพี่น้องเนาะเอาเมื่อ
เลี้ยง
เออเอาเมื่ออ่าในแนวมันคอหลอด
ผูกอยู่ผูก
เพราะว่าน้องเพิ่นก็เลี้ยงขายอยู่แล้วสินะเนาะพี่น้องเนาะ
อ้าวไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงขายนะ
ผู้ใดอยาก อ่าไว้กินแน่ขายน้ำทำลายเนาะ
หน่อย
ได้อยากอุดหนุนเพิ่นก็อุดหนุนรถพี่น้องเนาะ มันหลายอะไรก็เปลืองข้าวไก่
ไก่ต่อขายเลย
เออตะกี้อ้ายก็เคยเลี้ยงได้ไก่ เลี้ยงไก่ แต่ว่า พอมาอยู่บ้านพีนแล้วก็ยาพี่น้องเนาะเพราะว่าแม่นหยังจังยาเพราะว่า มันสถานที่มันบ่เอื้ออำนวยนะเพราะว่าอยู่นำบ้านมันแบบกลางบ้านแม่นบ่
มันตายดุ
แม่นแล้วก็ มันรักษายากอยู่นำบ้านหนึ่งอ่าซื้อปิ้งไก่ปิ้งหยังมากินนู่นนี่นั่น
มาบ่แบบไปนอนยังนอนอยู่ขอบกงไม้
อ่าลางเทื่อเฮาบ่ซื้อมากินแต่ว่าคนข้างเฮือนซื้อมากินก็ติดบัด
ติดได้
อ่า
มันเลี้ยงยากแบบ ยัง
แต่ว่าอยู่นำอยู่นำป่าบัด
ยาก
เอาเกลือแต่ตอนเช้าหรือว่าตอนแลงที่นะพี่น้องเนาะพอมันจือ
เขาเกลือแต่ตอนเช้าตอนแรกก็บ่เกลือมาหากินเอง
อ่า มันหากินเองมันเนาะ
เลย
อ่าอ่าอ่า แต่ว่า
ไม้สุดยอดสุดยอดฮะ
แต่ว่าห้ามเกลือห้ามเกลือทุก อ่าทุกเช้าทุกแลงเด้ยามเด้อบัดนี้ ให้เกลือเวลาใดเวลาหนึ่ง
มามาไม่ถูก
ไป เพราะว่าพอเพิ่นลึงออกไปแล้วก็มันก็
หาเมื่อ
บ่ได้ค่อยนี่ดอก บ่คำจักหน่อยประตูก็พาเมื่อแล้ว
เมื่อ
โอ้ยสิเมื่อหยังนึงบ่แม่นหยังดอกก็อ้ายสิบ่อยากพาเมื่อน่ะหนึ่งเมื่อกับพ่อตู้เจ้าก็บ่เมื่อนำเมื่อแล้วว่าปะเจ้าไว้อยู่เฮือนอยู่เฮียนอยู่นำหมู่นำคู่หั่นโน่นนี่นั่นอีกโอ้ย
นี่สนอยนะ
จักไปทางใดทางใดถาม หน้าบ่เห็นหลังถาม เนาะโอ้ย ต้องเมื่อดอก
ไก่บอกป้าซิวขับรถจักร
อ่านดิ
สุยอุ้ยซิวแบบนี้
อ่านลัดรถจักรเมื่อนำหมู่สิโลดใครกลัว เออโบกเลยโบกโบกว่าซั่น
เขาอยู่ว่า เขาเขาอยู่ทางแบ่งนี้
เออ ต้อง พูนถ้าบ่มีเวียกไปหาเก็บกระป๋องพูนเจ้าหั่น
เก็บไม่ได้ทุกอย่างนะ
อืมนี่เก็บไว้โลดนี่ FC เพิ่นยังว่าให้อยู่นี่บ่ได้อ้ายมามื้ออื่นถ้าบ่เห็นมันแปลนระวังโลดเห็นมันปิ้งสิฟาดโลด <laughs>
แค่ได้เลย
อืม
เลยก็ อืมอื่น ไฟอย่างด้วยเหรอ ไฟเอง ไฟไม่เป็น
เออแสดงว่าห้วยไก่นี่ถูกรถเหยียบเรื่อยเด้อเดี๋ยวนี้เนี่ย
เลย เดี๋ยวขนาดเกลือมันอิ่มมันก็บออก
เออ เลี้ยงไก่นี่แบบนี้พี่น้องเนาะมันเหมาะนะมีติดธงไร่ธงนาสิแล้วก็มีป่ามีหยังพี่เพราะว่ามัน หากินตามธรรมชาติแน่สินะบัดนี้ มาอยู่บ้านพีนกะ มันหอมบัดนี้เนาะแต่ขนาดลำพังเขาเฒ่าแม่เราเลี้ยงเพราะไว้ได้อยู่ได้กินน้ำเฮือนนี่ก็ยัง
อุ้ย ใช่กับเจรถมาเวีย
มีให้มีหยังจะแซวแหละพี่น้อง
พี่ก็กันว่ามึงอะ เดี๋ยวเราหลุดเดี๋ยวเราหลุดแต่งเมื่อได้หลุดแต่ง
ไอ้ชุมอ้ายเพิ่นขึ้นไปรอบนี้จักมือเด้สิลงมาเนาะ
อ๋อ ลงมาอื่นแล้ว ตู่มืออื่นละเลยกะ
อืม เพิ่นแห่งจักเนาะ
เอาไปมูเลย มือฮือ โอ้
บริ เออบริ
จุ่มอ้ายนะเอาเอาเครือได้ไผเอาเครือสูตรบ่
นี่
แต่ว่าคือกับเจ้าขายกับไพ่หนึ่งห้าพันบุญเลยน้อง
สิบห้าสามหาพอดี
พูน นะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บ่ได้ต้องหาพันเนาะ
บ่ได้สามหา
เออเพราะว่าลูกเฮาซื้อลูกหญ้ามันนี่ก็แพงแล้วพี่น้องเนาะ
ลูกหนาสามสิบลูกหนึ่ง
เออ นี่เพื่อไล่
ไอ้เด้
ค่าพางค่าหยัง ห่วยแต่ว่าเจ้าไพ่อันเบิดนี่ก็ได้ดอกคอไก่คอกนึงนี่
ขอไก่ได้อยู่ที่เป็นมุงน้ำสาง
เออ
แต่ไม้นี้มันบ่มี
โอ้ไม่สรุปแล้วไม่อันนี้บ่เจ้าบ่มีนะ
โดย
เออ
ไผ่นะเขาบ่ยากก็
เออเออ ไอ้ไอ้กับผู้สร้างนี่เพิ่นได้ไม่นี่เด้มาจากไผเจ้านี่คือบ่แม่นกอของเจ้าบ่
บ่คงเขาถามมันบ่ได้
อัน ฮะ
มันอ่อนมันบ่ได้ไม่มีแต่ไม้ไผ่บ้านนั่นนี่
เออ ผมต้องเอาไม้ไฟบ้าน
โดย
เออ
เห็นว่ามันหักไงครับบ่หดน่ะมันหัก
อืมไปได้ไหมเอาน้ำมาให้อ้าย ฉันแล้วเพิ่นว่าหนู อืมประตูเจ้าเจ้าเอาห้องนี่สำคัญบ่นี่
โดย
มันมันยาวก็เฮาก็ขนออกมาเฮาก็พาเอาแล้วบ่ล่ะ เจ้าบ่ยาก มื้ออื่นมันสินได้มื้ออื่นนี่บ่ลงฉบาทบ่มื้ออื่นฮะ
G O O
อืมลงอยู่บ่
เราลงเป็น
โอ้ยเนาะ
ลงน้ำประตู
ลงน้ำพุตู้
เราเราไปลงหรอก
ว่าว่าแล้วกับชุมเจ้าก็เข้าศาสนาพุทธนี่ติ
โดย
เออ
ประตูให้ลงวัดวัดวัดนั่น
อ๋อลงแล้วเฮ้ย
ลงน้ำประตู
ถ้าเบิ้งสิลงบ่ขนาดมันขนาดบุญมันสิ้นใหญ่นะยังบ่ลงเดือนเก้านะ
อืม ลงไปแล้วขอข้าวต้มนั้นเนี่ยพอ มาไว้อ้ายกินน้ำหน่อยเด้อ <laughs> ว้าวเลยหัว
อ้าวมืด
เบิดบาทเรียบร้อยเนาะ
ไฟอีก เออ
อ่ามัดไว้ เออ ร้อยเนาะ
โอ้ยจะเข้ารวมเมื่อวะ
เออ
ป่าเข้าไป
ไปป้าบาดนี่ เออมีแต่ อ่าบัดมันแดดอ่อนมันค่ำมันอย่างแล้วพากันเก็บ ปัดกวาดไว้นะมันนี่ เออเนาะ ปอกไก่เพิ่น อ่าให้ได้พี่น้องเนาะให้ลายอยู่ลำเพื่อนน่ะ กัดอ่าน้องมินนี่เพิ่นสิเว้าบ่เนาะ ถ้า สถานที่เฮาเหมาะสมเนาะเฮาเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่อย่างมันก็แพพี่น้องเนาะมันก็แพ มันก็พอได้อยู่อ่าเลี้ยงไก่ อ่าบ่บ่ต้าก็เคยลองอยู่เนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงไก่นี่ก็ถือว่า อ่าตอบโจทย์ได้ดีอยู่เนาะสำหรับ อ่าบอลมีบอลให้มันหาเคลียร์อยู่เคลียร์กินได้พี่น้อง ว้าวแล้วก็เนาะน้องบุญทวีเพิ่น สิเข้าห้องน้ำแต่ละเทื่อพี่น้องเนาะปุ๊ เล่นเข้าไปป่าผู้พี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่ายังบ่มีห้องน้ำ โอ้ เกิดชอดป่าเจ็บท้องแห้งแนกนี่ก็ห้อยพี่น้องเอ้ย เออเรียบร้อยก่อนเนาะมาไกลๆนึง <laughs> คือถ้าว่าห้องน้ำเนาะ มันก็ห้วย งบหลายเติบอยู่อ่าสมควรได้พี่น้องเนาะ ฮะมีแต่ว่า จังได้จังใดเนาะพี่น้องเรื่องเฮือนเรื่องหยังของน้องบุญทวีเพิ่นกะ อ่ารุ่นไปนำกันเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ FC เพิ่นว่าอีกบ่โดนดอกว่าซั่น เพราะว่าทางไอ้เตียงเนาะทางไอ้เตียงก็เห็นเราถามพ่อตู้อยู่เรื่อง ถมที่ถมทางเนาะถมดินถมดอนนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าพ่อตู้เราว่าเขาเจ้า ยังบ่ได้เอารถมาว่าซั่นเนาะยังบ่ได้เอารถมา เรื่องไม้เรื่องหยังนี่กับพ่อตู้เรายังบ่มีเงินเนาะเรายังบ่มีเงินจ้างพี่น้อง แต่ว่ามีเงินจ้างก็ซอยเนาะซอยเฮ็ดไม้นู่นนี่นั่นมัน อ่ามันก็ เฮาก็บ่ได้ถิ่มซื่อๆพี่น้องไม้กุงเฮานี่ ไม้กุงนี่ไม้กุง ไม้ย่างพี่น้องเนาะพระเจ้านิยมเฮ็ดเฮือน แต่ก่อนนี่ห้อย เพิ่นคัดเอาแต่ไม้ดีๆได้เฮือนแต่ข้าวไม้ลายพี่น้องเดี๋ยวนี้โอ้ยไม้สั่งก็เป็นเฮือนเบิด เที่ยวขึ้นไปส่งสินค้าพี่น้องเลยไปแคมทางเนาะเอามีแต่นั้นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยจังใดทางบ่าวต้าเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนหากว่าเนาะคำว่าคำจาใดเว้าบ่ม่วนมันหูกา ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาไว้พบไว้พ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองเบิดสุผู้สู่คนหากว่าผู้หลักผู้ใหญ่ท่านใดอยากให้ทางบ่าวต้าเป็นสะพานบุญให้เนาะก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย